Healing Mind by Kero สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น EP ที่ 96 นะคะ ในหัวข้อฐานรากแห่งบุญส่งผลดลบันดาลให้มั่งคั่งดั่งปาฏิหาริย์ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์และ Higher Self ของผู้ชมทุกๆท่านเพื่อเปิดไพ่ในวันนี้นะคะ หากมีการพูดสิ่งใดผิดพลาด หรือก้าวล่วงต่อพลังงานของท่านใดก็ต้องขออภัยขอขมากรรมมาณเวลานี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 มาค่ะ เรามาเปิดกันนะคะ แต่นะโฟกัสไหม เดี๋ยวคิดว่าน่าจะได้นะคะ โอเค โฟกัสไหม คิดว่าได้นะคะ โอ้นี่มีไพ่ความรักมาด้วย ว้าว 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 เปิดเองก็ลุ้นเอง ไพ่ใต้สำรับ ไพ่ Justice ไพ่ Temperance ไพ่ The Hierophant ว้าว ดีงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ พี่กบขอดู ได้ โอเค วันนี้โฟกัสมากๆเลยนะคะ ก็พลังงานไพ่ในวันนี้นะคะ โอ้แบบเนี่ยค่ะ ดีงามมากๆเลย และวันนี้มีไพ่ที่เป็นหมวดของ Major Arcana เนาะ ไพ่ The World ก็มา The Lover นะคะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับไพ่ Justice เนาะ ก็พลังงานไพ่วันนี้โดยรวมเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่ที่พุ่งมาอย่างรวดเร็วเลยนะคะ พุ่งมาอย่างรวดเร็วและอัศวินถือไม้นะคะ ก็พุ่งตัวมาอย่างรวดเร็วเช่นกันนะคะ และที่พุ่งมาเร็วกว่าเนี่ยนะคะ ก็คือความรักนั่นเองนะ จะมีความรักมานะคะสำหรับคนที่ไปอธิษฐานไปร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเนื่องจากการที่คุณทำบุญบารมีอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติเนาะ การสวดมนต์ การนั่งสมาธิเพื่อเปิดจักระ การ activate DNA ต่างๆนะคะ เนื่องจากคลื่นพลังงานของคุณนั้นมัน flow เพราะฉะนั้นก็จะมาค่ะตามสิ่งที่คุณปรารถนาอธิษฐานอะไรไว้นะคะ มานะคะ และมาอย่างรวดเร็วด้วยนะทุกคนเนี่ย อัศวินถือไม้ หรือแม้แต่การที่มีไพ่ The World นะคะ เป็นไพ่ที่หลุดพ้นจากพันธนาการ ทั้งปวงแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีการเดินทางด้วยนะ เป็นไพ่ The World เนื่องจากแล้วก็จะเป็นไปได้ด้วยว่า คนที่จะเข้ามานะคะเนี่ย คนที่ควบม้ามาอย่างเร็วนะคะ หรือคนที่จะมาเป็นความรัก ครั้งใหม่ของคุณนะคะ จะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าไพ่ The World ขึ้นเนาะ หรือถ้าเกิดแบบบางคนอาจจะบอกว่าหนูไม่ใช่สายฝอ ผมไม่ต้องการสายฝออะไรก็ตาม ก็จะเป็นคนที่คุณได้ตั้งจิต อธิษฐานเอาไว้ ตามนั้นทุกประการเลย และบางครั้งเนี่ยมันจะมีสายสัญญาณมาด้วยนะคะ มาทางความฝันนะ ซึ่งจะเป็นความฝันที่ชัดเจนด้วย ก็ลองดูนะคะ ก่อนนอนก็นั่งสมาธิ เพื่อทำจิตให้ว่าง ทุกสิ่งจะปรากฏอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นความฝันก็จะเป็นความฝันที่ชัดเจนนั่นเองนะคะ และถ้าหากว่าในเวลานี้มีความสับสนนะคะ สับสนในตัวเอง ตีกันเองอยู่ในหัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ นั่งสมาธิแล้วก็ค่อยๆปล่อยวาง วางมันลงนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรก็ตามรอบๆตัว อาจจะมีความวุ่นวายในสำนักงานออฟฟิศ หรือแม้แต่มันอาจจะมีข่าวอะไรก็ตามที่เป็นข่าวรอบนอก ข่าว ผู้คนข่าวเศรษฐกิจข่าวอะไรก็ตามนะคะ ขอให้เราปล่อยวางมันไปเนาะ วางมันไว้นะคะ มันจะไม่มีสิ่งใดมากระทบต่อจิตของเราได้ ถ้าจิตเรานิ่ง แล้วก็มีสมาธิมากพอ ไม่สามารถมีสิ่งใดเข้ามารบกวนคุณได้นะคะ แล้วก็เมื่อคุณมีความมั่นคงทางจิต เมื่อคุณมีความมั่นคงทางจิตแล้วนะคะ อย่าเพิ่งขึ้นมาตรงนี้ครับ มีความมั่นคงทางจิตนะคะ หลัก เขาเรียกอะไร รากฐานทางจิตมีความมั่นคง เพราะว่าเป็นไพ่สี่ไม้เนาะ เป็นความมั่นคงทางจิตนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณ เคยไปขอไปอธิษฐานไปอะไรไว้ก็ตามนะคะ มันจะมาอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นนะคะเนี่ย สิ่งต่างๆที่คุณตั้งใจจะทำไว้การงานหรือโอกาสใหม่ๆ สิ่งที่คุณ มุ่งมั่นตั้งใจจะทำน่ะ สิ่งนั้นมันสำเร็จ และเนี่ยค่ะ มีคนมา เป็นไพ่2ถ้วยเป็นไพ่ความรักจริงๆด้วย ซึ่งมายืนยันกับไพ่ The Lover นั่นเองนะคะ แล้วก็เนี่ยโอกาสแบบ 80-90% เลยนะว่าคนที่เข้ามายื่นความรักให้เนี่ย จะเป็นคนที่มาจากแดนไกลนะคะ ซึ่งเป็นไปได้ว่าจะเป็นชาวต่างชาติ ถ้าคุณแบบ อธิษฐานอะไรไว้ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ก็จะเป็นคนที่อยู่ ไกลกันแบบอาจจะเป็นอยู่ห่างไกลคนละตำบลอำเภอจังหวัด หรืออยู่คนละภาคก็เป็นไปได้นะคะ คุณอยู่ภาคเหนือเขาอยู่ภาคใต้อะไรเงี้ย หรือคุณอยู่ภาคกลางแล้วเขาอีกคนนึงก็อยู่ทางภาคอีสานทุกอย่างเป็นไปได้หมดเลยนั่นเองนะคะ ก็เปิดใจนะคะที่จะรับ โอกาสใหม่ๆทางความรู้สึกนะคะ ซึ่งการมาในครั้งนี้ของคนที่ไม่ว่าจะเป็น คนที่เป็น คู่รักนะคะ หรือบางคนบอกไม่ได้ต้องการความรักก็จะเป็นผู้ร่วมงานนะคะ ที่จะเข้ามาเนี่ยจะเป็นผู้ร่วมงานที่มีคลื่นพลังงาน หรือมี บุญบารมี มีระดับจิตที่ใกล้เคียงกันนั่นเองนะคะ แล้วก็ อัศวินถือดาบพุ่งมาอย่างเร็วเลยนะคะ คือมาอย่างรวดเร็วอ่ะทุกคนเนี่ยเหมือนกับอัศวินถือไม้นะคะ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะเนื่องจากว่า เป็นดั่งปาฏิหาริย์นะทุกคนและ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่10ถ้วยด้วยนะคะ ความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์พร้อมนะคะ มาหมดเนื่องจากว่า ถ้าเป็นในด้านทางโลกใช่ไหมคะ ไพ่4ไม้เนี่ยเป็นไพ่ของการแต่งงาน ไพ่ของการเฉลิมฉลองเซเลบรตอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ยเป็นคู่บ่าวสาว ซึ่ง ยืนยันพ้องตรงกันกับ อันนี้เป็นไพ่10ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ครอบครัวนะคะ เป็นไพ่ครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ก็จะใครต้องการจะมีเบบีนะคะ plan กันไว้ว่าจะมีก็จะมีนะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้มี plan ว่าจะมีเด็กน้อยอะไรก็ตามนะคะ คุณก็จะมีเป็นน้องหมาน้องแมว มาอยู่เป็นเพื่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็จะบอกว่า ถ้า เป็นคู่ที่สะสมบุญบารมีมา มีรากฐานของบุญเดิมมาอยู่แล้ว และปัจจุบันก็ยังสะสมบุญอยู่ตลอดเด็กน้อยที่จะ มาเกิดนะคะ จะเป็นเด็กที่ เบื้องบนส่งมานั่นเอง เขารอคิว จะมาเกิดเป็นลูกเป็นบุตรธิดาของคุณอยู่แล้วนะ แล้วเด็กน้อยเนี่ย จะเป็นเด็กที่มี เขาเรียกว่าอะไร มี IQ EQ นะคะที่แล้วก็จะมี DNA ที่ถูกปรับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว จะไม่ใช่ DNA ใน Generation ที่เป็นกันอยู่ในเวลานี้นะคะ เขาถูกปรับ DNA มาแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าตั้งใจจะมีบุตรธิดานะคะ ก็จะเป็นบุตรธิดาที่เป็นอภิชาตบุตรนั่นเองนะคะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่จัสติกเนาะ เป็นไพ่แห่งความยุติธรรมนะคะ ถ้าในอดีตนะที่ผ่านมานะคะ คุณ มีคนที่อิจฉาริษยาหรือมาโกงหรือฉ้อฉลหรือทำอะไรก็ตามนะคะในสิ่งที่ไม่ดี มา หรือจะเป็นพวกมิจฉาชีพหรือมีการคุณถูกแบบใครเอาทรัพย์สินเงินทองอะไรไปก็ตามของรักของหวงที่คุณมีนะคะที่มันเคยสูญเสียสูญหายมีคนมาเอาของคุณไปนะคะคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะจะได้กลับคืนหรือถ้ามีเรื่องที่ต้องมีคดีความต้องขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะคุณจะได้รับความยุติธรรมเห็นไหมเนี่ยมีไพ่ตาชั่งขึ้นมา และก็นอกจากนั้นแล้วนะคะถ้าเราจะขยายไพ่ใต้สำรับไพ่ Justice เนาะ ก็จะมีไพ่Temperance ซึ่งเป็นการ มันมีการโยกย้ายแน่นอนเพราะถ้าหากว่าคุณมีคู่รักที่เขาเป็นชาวต่างชาติคุณจะได้โยกย้ายนะคะอาจจะต้องไปอยู่ในบ้านเมืองของเขานะคะและการเตรียมเอกสารอะไรต่างๆที่จะเดินทางมันก็จะสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะจะไม่ได้มีอุปสรรคใดๆเพราะเนื่องจากว่าบุญส่งผลแล้วจะไปติดต่อทำวีซ่าทำอะไรเงี้ยมันจะสำเร็จนะคะอย่างง่ายดาย นะคะแล้วก็ไพ่ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาด้วยไพ่พระสังฆราชนะคะไพ่ The Hierophant ขึ้นมาด้วยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มายืนยันแล้วนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นสรุปพลังงานของไพ่ในวันนี้เนาะสิ่งใดก็ตามที่คุณปฏิบัติมาทำบุญทำกุศลมาโดยตลอดเป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติดีเนาะ มันเป็นฐานรากแห่งบุญเนี่ย จะส่งผลดลบันดาลให้ มีความมั่งคั่งดั่งปาฏิหาริย์มีความอุดมสมบูรณ์พร้อมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ดังใจปรารถนาทุกประการเนาะก็ รับพลังงานดีๆนี้ไปได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปเนาะสำหรับวันนี้ ต้องไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ Good night ค่ะ